ไอ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับหมูหันครับ
โอ้หันพ่อเขาไปยืนทั้งเทิง
ฮะ
พ่อเขาไปยืนทั้งยอดเขา
บ่มันเคลื่อนขันเยืนอยู่ทั้งปุ่นมันคุ้ยพอตำ
เต้
แมน
อ๋อต้องยืนอยู่นี่มันค่อยบ่สูง
แมน
มื่อนี้พ่อได้มาตัวเขามื่อนี้
มื้อนี้พอได้มา3ตัว
ได้มา
โคม3นะลูก
สามตัว
แมน เนี่ยมีแต่ตัวงาม
อันนี้เป็นแม่ลูกมาได้บ่
แม่ลูกครับนี่ลูกตัวใหญ่นะลูกตัวน้อย ลูกแม่ครับหมูหันครับ
มันคือจืดในพ่อมูนี่
ครับมันเจือนมาย่ำไหนฝนตกห้ำพอตลอด
แมนปะครับ
แมน
ห้อยพ่อใช่บาทละพ่อสามตัวนี้
ฮะ 3ตัวนี้พอห้องไว้195,000หมูหันครับ
สามตัวนี้เขาไว้195,000 บาท
ครับ
หารห้างสี่เด้สองตัวนี้เด้
ขัน2ตัวนี้พอว่าเสียว120,000
ตัวนี้
ตัวนั้นพอว่าเสียว75
ตัวนั้นเสียเจ็ดหา
แมน
วันนี้ผมถามแน่แมงสูงขนาดค่อยตัวนี้
แม่มันนี่ตามที่นั่นกับว่าพอดำพอดีก็สิร้อยบ่เกิน135ดอกหมูหันครับ
135
ครับเพราะว่าพอเสียงบ่ได้วัดจักเทีย
ครับ
พอเสียงไปซื้อควายผู้เดียวบ่มีผู้จับต่อยเลยบ่ได้วัด
ครับ
ครับ
อันนี้ลูกทั้งนั้นกับว่าไงว่ามันให้ลูกไม่ได้ตัวแม่นะพ่อเนาะ
ครับให้ลูกมีแต่ตัวแม่
ครับ มีคนมาถามมันเคยไปพอแล้วค่ะ
มีอยู่หมูหันครับตัวนี้อันมีคนให้พอแสนเดียวแม่กับลูกน้อยเนี่ย
ครับ
พอเลยบ่ให้เพิ่นพอว่าเสียวน้ำเพิ่น120,000
แม่น โอ้จะเอา120,000
แม่น
เรา ค่อยหน่อยนั่นดิ
ควายน้อยตัวนั้นพอเสียวเกียน75 ให้มันเป็น195,000อย่างที่นาหมูหัน
7 อา พ่อคือห้องหลายแต่ว่าที่พ่อห้องถือก็นี่เตี๋ย
พอกะห้องหลายไว้เพื่อว่าพี่น้องว่าให้มันได้ต่อได้หลายเติมแน่งที่นา
แม่นปะครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าหมองพอสิขายมันก็มีอยู่ดอกพี่น้องก็เบิ่งเอา
พ่อมือวานพ่อคือดวงดีขายซีเขียวเพชรกันหลายเถอะ
ครับสิขายที่แค่บอลนี้มื้อนี้ อันพ่อก็เอามาเพิ่นสั่งเพิ่นสิมาเอา3ถุงเพิ่นมาบ่ทันฮอด
ครับ
พอใส่รถมาแล้ว
โอ้ถ้าพูดได้อยากได้เอาน้ำพ่อสิงมาส่งมาตลาดนั้นเลย
ครับ ครับ เพราะว่าฉะนั้นนี่ที่แค่บอลนี้นี่มันตอบโจทย์อยู่โลกเอาไปยังไหนเพิ่นกินของผู้ใดบ่ขึ้นมันก็ขึ้นจังซี่นะ
ครับ
แจ้งเจ้าของเนี่ยเจ้าของกล้วยตัวนี้เพิ่นก็ใส่สีเคพอนี้ประจำนี่มันลูกที่ปีละลูกละลูก
ปีลูกทีเล่นเนาะพ่อ
นี่
โอ้
กินเบาท่านเหมือนพ่อถงจักเทียพนาแล้วว่า
ครับ
รับประกันคุณภาพได้เลยพนะ
ครับ
นี่
เอา
เราค่อย
พ่อถ้าไม่ได้สนใจบ่สนติดต่อพ่อควายพ่อสามตัวนี้
ครับ ถ้าสนใจกับ086 053 7817ครับ
ครับ
ครับ
เอาพ่อสวัสดีครับ
ครับ
พ่อเห็นอันนั้นป่ะพ่อ พุ่น เขาไปทำทรงตัวอัน
โอ้นางฟ้า
ไป แมนตอนนั้นหน้าฟาดมันหักราคาเงินพอร์ตเข้าไปเกลี่ยแค้นนะพ่อ
ครับ
ไปบ่
แม่น
แล้วให้เลขขาวถือควายไปพ่อ